เมืองเกาสงเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไต้หวัน จาก episode ที่แล้ว รวม 32 ที่เที่ยวที่กินที่พักจุดเช็คอินในเมืองเกาสง เรามาต่อ episode ที่ 2 กันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ติดตามช่อง BenYot ด้วยนะครับ ไปชมกันครับ
เช้านี้ที่เกาสงนะครับเราก็เดินออกมาจากโรงแรมครับนี่ครับด้านซ้ายมือก็เป็นเหมือนเป็นคลองแม่น้ำนะครับเดินมาไม่ไกลครับแล้วก็มากันที่วัดนี้ครับเช้านี้ครับมาไหว้พระครับที่วัดเทียนกงเมี่ยวนะครับวัดเทียนกงครับเดี๋ยวเราเข้าไปภายในกันครับ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาภายในครับนี่ครับกระถางธูปนั้นใหญ่มากครับกระถางธูปมังกรนะครับ ตรงกลางน่าจะเปิดแล้วเผาอะไรได้ครับนี่ครับเราธูปก็ ปักรอบๆนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูภายในครับ นี่ครับบริเวณด้านในครับที่วัดเทียนกงเกาสงครับ เดี๋ยวขอพรไปพร้อมๆกันครับ
วัดเกาสงอี้หวนกงเทียนกงเมี่ยวหรือวัดหยกจักรพรรดิเกาสงเทียนกงก่อตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1920 เพื่ออุทิศให้แด่จักรพรรดิหยกเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของไต้หวันที่อุทิศให้แก่จักรพรรดิหยกวัดปัจจุบันที่เราเห็นได้รับการบูรณะใหม่ในปีค.ศ. 1971 มีจักรพรรดิหยกเป็นเทพเจ้าหลัก
เดี๋ยวเราเดินมาดูทางด้านนี้นะครับ ทางด้านข้างตรงนี้ก็ มีเป็นจุดไหว้เช่นกันครับนี่ครับเทียนกงเมี่ยวครับ ตรงนี้ก็มีเป็นกระถางธูปนะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็นจุดไหว้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราขอพรไปพร้อมๆกันครับที่วัดเทียนกงเมี่ยวเกาสงครับ เราขึ้นมาบริเวณชั้น2นะครับ นี่ครับบริเวณชั้น2ก็มี เป็นจุดไหว้เช่นกันครับโอ้มีใหญ่เลยนะครับด้านบนครับ นี่ครับ บริเวณด้านบนตรงนี้ก็มีเป็น องค์พระอยู่นะครับ เดี๋ยวขอพรกันครับ เดินจากวัดเทียนกงเมี่ยวนะครับเดินมาไม่ไกลครับด้านหน้าของเราครับก็จะเป็นซานหมิน Street นะครับซานหมิน Market ครับก็เป็นตลาดมีพวกร้านค้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับที่ซานหมิน Street ครับ นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกร้านค้านะครับเนี่ยเป็นบ้านๆครับซ้ายมือมีเป็นศาลเจ้าเล็กๆครับ แล้วก็มีพวกขายเสื้อผ้านะครับที่เดินมาก็มีพวกซูชิมีร้านผลไม้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราดูครับเช้านี้เราจะทานอะไรนี่ครับทาร์ตไข่พวกเบเกอรี่นะครับ ตรงนี้ก็มีเป็นพวกซาลาเปามันโถ ถนนสั้นหมินนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับวัดที่มาสักครู่เราไปครับ ในส่วนของเทียนกงเมี่ยวนะครับ เราก็มาทานกันที่ร้านนี้นะครับซิน1969ครับก็ประมาณเกือบ60 ปีนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาทานกันครับก็เมื่อกี้ดูเมนูนะครับเป็นพวกเป็ดพวกไก่นะครับมีพวกไข่นี้ด้วยครับเดี๋ยวเราเข้ามาทานกันครับ มาแล้วครับอันนี้ก็เป็นบะหมี่เป็ดครับ บะหมี่เป็ดแล้วก็นี้เป็นกุยช่ายกับถั่วงอกนะครับอันนี้เป็นผักโขมต้มครับแล้วนี้ก็เป็นข้าวหน้าหมูครับหรูโลฟ้าแล้วก็อันนี้ครับเป็นข้าวหน้าเป็ดครับ แล้วก็อันนี้เป็น ลูกชิ้นนะครับว่าเป็นลูกชิ้นปลาครับอันนี้
ซานหมินสตรีทหรือซานหมินมาร์เก็ตตลาดที่มีร้านค้าร้านอาหารท้องถิ่นเกาสงให้ได้มาสัมผัสวัฒนธรรมลิ้มลองรสชาติอาหารของต้นตำรับอาหารไต้หวันร้านค้าร้านอาหารมีมากมายผู้คนคนท้องถิ่นหนาแน่นตลอดเส้นถนนซานหมินสตรีทร้านที่เรามาจัวจี้ตังกุ้ยหยาร้านอาหารเก่าแก่เกือบ60 ปีอาหารอร่อยราคาไม่แพงถ้าเพื่อนๆมาซานหมินสตรีทลองมาทานกันดูนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเช็คอินเข้าโรงแรมนี่ครับ Hotel Midtown Richardson ครับ นี่ครับอยู่ด้านหน้าของเรานะครับอันนี้จะเป็นสาขาเกาสงโปอายนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันครับเรา2คืนนี้เราก็จะนอนที่นี่นะครับที่ Hotel Midtown Richardson ครับ ก็จากในส่วนของ Royal Fly ครับก็มาประมาณ2ป้าย3ป้ายครับ นั่งสายสีแดงมาลงที่หัวอี้ KMU นะครับ แล้วก็เดินมานิดเดียวครับทางออกสีก็ เดินมานิดเดียวข้ามถนน2ทีก็ถึงเลยครับที่นี่ครับ Hotel Midtown Richardson เกาสงโปอ้ายครับ ตรงนี้ก็จะเช็คอินได้เวลา3โมงนะครับเช็คเอาท์เวลา 11 นาฬิกาครับ ก็มีเป็น self check-in นะครับอยู่บริเวณล็อบบี้ครับเดี๋ยวเราก็น่าจะฝากกระเป๋าไว้ก่อนครับแล้วก็ค่อยไปหาอะไรเที่ยวค่อยกลับมาคืนนี้ครับ
สำหรับคลิปรีวิวโรงแรมสามารถชมได้ในช่อง BenYot เลยนะครับทำแยกไว้เรียบร้อยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้างชินคงมิซุโยชินะครับตรงจั่วหญิงครับเกาสงจั่วหญิงสตอร์นี่ครับเรามา เดี๋ยวซื้อชานมครับร้านนี้ครับชินชุนสุยถังนะครับ1983ครับที่เราเคยไปทาน original ที่ไถจงนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อชานมกันครับ外带啊，一杯珍珠奶茶，小杯啊，是要三分糖，三分是，冰块三分啊，เอา冰块เอา少冰少冰不要啊，刷卡，15分钟啊，刷卡可以吗？好，谢谢。好。
เราก็ซื้อมาแล้วนะครับนี่ครับแก้วละ90ครับ เป็นชานมนะครับแล้วก็เวลาเรามาเที่ยวครับเราก็ใช้จ่ายผ่านบัตรนี่ครับ การ์ด XJCB นะครับก็จะมีในส่วนของ Cashback ครับ 3% นะครับการ์ด XJCB ครับ ได้มาแล้วครับชานมชุนสุยถังครับ แก้วนี้เป็นแก้วเล็กนะครับเป็นเจนจูไหนชาครับ Bubble Milk Tea นะครับ90 ดอลลาร์ไต้หวันครับ ตอนนี้เราก็เดินออกจากห้างซินคงมิตสึโยชินะครับ เกาสงครับที่เมื่อสักครู่เราเข้าไปกันมาแล้วก็เรากำลังจะเดินไปที่ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเกาสงเลยครับที่ zuoying yuandi นะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีเป็น lotus pond ครับมี Dragon Pagoda Tiger Pagoda ครับรวมไปถึงจะมีในส่วนของ Autumn and Spring Pavilion ด้วยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำครับ Lotus Pond เดี๋ยวเราไปครับอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเมืองเกาสงแต่ลองดูครับวันนี้ไม่แน่ใจจะรอดหรือเปล่าเมื่อสักครู่ฝนนั้นก็ตกไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีเมฆดำข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวดูว่า จะรอดหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปกันก่อนครับ ที่ Lotus Pond zuoying yuandi temple ครับ ตอนนี้ก็ติดฝนแล้วนะครับฝนตกหนักเลยครับ นี่ครับ อยู่ตัววัด ขงจื้อนะครับ Confucius Temple ครับก็อยู่ด้านหลังสวนตรงนี้ครับแต่ว่าตอนนี้เราติดฝนฝนตกหนักเลยครับเดี๋ยวต้องให้ฝนหยุดก่อนครับแล้วค่อยลุยกันต่อครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง Lotus Pond แล้วนะครับด้านหน้าของเราครับแล้วก็ไกลๆตรงนู้นครับเราจะเห็น เจดีย์ Tiger Dragon Pagoda นะครับเจดีย์เสือและมังกรครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นวัด zuoying yuandi นะครับ เราก็จะไหว้จากตรงนี้แทนแล้วกันนะครับเพราะว่านี่ครับด้านหน้าของเราฝนเริ่มพัดมาแล้วครับ ฝนตอนนี้ก็เริ่มตกแล้วด้วยครับนี่ครับ Lotus Pond นะครับตรงนี้
โลตัสพอทะเลสาบดอกบัวหรือทะเลสาบเหรียญชื่อถันตั้งอยู่ทางชานเมืองทางตอนเหนือของเมืองเกาสงบริเวณโดยรอบมีวัดเก่าแก่เจดีย์พลับพลาริมทะเลสาบดอกบัวโลตัสพรแห่งนี้
นี่ครับเรามาถึงแล้วครับวัดหงจื้อแต่ตอนนี้ปิดนะครับลองดูในแมปก็แจ้งว่าเหมือนกับตอนนี้ปิดปรับปรุงครับถ้าเพื่อนๆมาก็ ลองเช็คดูก่อนนะครับว่าเปิดหรือยังครับนี่ครับวัดขงจื้อครับในแมปขึ้นว่าปิดชั่วคราวนะครับ ประมาณนี้ครับวัดขงจื้อเดี๋ยวจะดูว่าสามารถเดินไปต่อที่ จั่วหญิงกวนตี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะฝนนั้นตกหนักอีกแล้วครับตอนนี้ก็หลบอยู่ใน ร่มอยู่ครับ เมื่อสักครู่ที่เราข้ามมาหลบฝนนั้นเป็นวัดเหวินฉางนะครับ ก็ตอนแรกนึกว่าวัดขงจือครับนี่ครับวัดขงจือเดินเลี้ยวขวามานิดนึงครับแต่ก็นี่ครับอยู่ระหว่างการบูรณะอยู่นะครับ วัดขงจือครับ ตอนนี้ฝนนั้นก็ตกหนักเลยนะครับ นี่ครับด้านในเดี๋ยวลองดูว่า พอจะเดินเข้าไปได้บ้างหรือเปล่าครับที่ วัดขงจือครับ นี่ครับด้านในก็มีพวก สิ่งปลูกสร้างกำลังบูรณะอยู่เลยนะครับ ไม่น่าได้ครับตรงนี้ประตูปิดครับ นี่ครับประตูปิดก็ประมาณนี้ครับวัดขงจือวันนี้มากับฝนครับแล้วก็ ปิดด้วยครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าฝนหยุดนั้นจะลองเดินไปที่วัด จั่วหญิงกวนตี้นะครับจากตรงนี้เดินไปประมาณ600 เมตรครับ นี่ครับฝน ลมนั้นค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ หนาวอยู่ครับ ฝนตก เดี๋ยวเราไปกันครับ ตอนนี้ก็ลุยแล้วนะครับเมื่อกี้รอมาประมาณครึ่งชั่วโมงตกค่อนข้างหนักเลยครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มเบาหน่อยก็เริ่มลุยได้แล้วครับนี่ครับซ้ายมือของเราก็มีวัดนะครับ แล้วก็เราจะเดินมาตรงด้านหน้าครับ จั่วหญิง มาไหวเหรอ ระวังลื่นนะ นี่ครับด้านหน้าของเราครับ จั่วหญิงกวนตี้ Temple ครับ
zuoying yuandi temple วัดเก่าแก่ริมทะเลสาบดอกบัว lotus pond ที่เป็นทะเลสาบที่ได้ขุดขึ้นในเมืองเกาสง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเกาสง บริเวณวัด zuoying yuandi ประดิษฐานเทพเจ้าเสวียนอู่อยู่กลางทะเลสาบ ซึ่งเป็นเทพเจ้าในลัทธิเต่าของชาวไต้หวัน
นี่ครับจากบริเวณตรงนี้นะครับเราก็สามารถมองไปเห็นในส่วนของ นี่ครับ Spring Autumn Pavilion นะครับแล้วก็ด้านหน้าของเราไกลๆตรงนั้นครับก็จะเป็นเจดีย์เสือและมังกรนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวหาแท็กซี่กลับในส่วนของจั่วหญิง station ก่อนนะครับแล้วก็นั่งกลับโรงแรมแล้วครับวันนี้น้ำฝนเนี่ยครับด้านหน้าของเราก็ยังมืดมาอยู่เลยครับหนีก่อนละครับตอนนี้เดี๋ยวไหว้พระตรงนี้ไปพร้อมๆกันครับที่จั่วหญิงกวนตี้ Temple ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จั่วหญิงเทียนฝู Temple นะครับนี่ครับก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับจั่วหญิงกวนตี้ Temple ครับเดี๋ยวเราเข้ามาภายในกันครับ เมื่อสักครู่เดินผ่านนั้นก็ระหว่างหลบฝนครับก็เดี๋ยวเราเข้ามาไหว้พระด้านในกันครับที่จั่วหญิงเทียนฝู Temple ครับ
จูหญิงเทียนฝูพาเลสพระราชวังเทียนฝูจัวหญิง มีความงดงามด้วยงานแกะสลัก หินไม้และภาพอันวิจิตรงดงาม ภายในประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ เป็นเทพเจ้าหลักที่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเมืองเกาสง
เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับโรงแรมแล้วนะครับ ไม่ใช่ครับ เดินกลับสถานีรถไฟครับโรงแรมยังอีกโอ้ต้องนั่งรถไปก่อนนะครับ เพราะว่าด้านหน้าของเราครับ มันก็เริ่มมืดใหม่แล้วครับ เมฆเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นกลับโรงแรมก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่โรงแรมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินด้วยครับเมื่อสักครู่เราแค่ฝากกระเป๋าไว้ครับ นี่ครับปิดท้ายด้วยบรรยากาศสะพานครับ ข้าม lotus pond นะครับ วัด zuoying yuandi ครับ ตอนนี้เราก็ลงที่หัวอี้แล้วนะครับ ด้านนอกมืดตื้อเลยครับ ก็ตอนแรกกะจะไปลุยฟางนะครับ ลุยเฟิงลุยฟางเนี่ยครับ เป็น night market นะครับ แต่ว่าดูสภาพอากาศ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราไปรับน้ำมนต์มาตรงแถววัดขงจื้อครับ ก็กลับมาโรงแรมดีกว่าครับนี่ครับ ด้านหน้าของเราครับโรงแรมนี่ครับ ฟ้านั้นยังมืดอยู่เลยครับ ก็เดี๋ยวเราป้าระวัง เดี๋ยวเรามาเช็คอินโรงแรมก่อนนะครับ ที่ นี่ครับมิดทาวน์ริชาร์ดสันครับ เกาสงโปอายนะครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ เราก็ทานที่โรงแรมเลยครับ ก็คนละ 298 ครับ ก็มีสามารถมาตักตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็พวกเนื้อก็จะสั่งเพิ่มครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ เราก็ทานกันที่โรงแรมนะครับ ที่ห้องอาหารนี่ครับทาเคโอ1972 ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คนละหม้อครับ คนหนึ่งก็298 298 ไต้หวันดอลลาร์นะครับ แล้วก็พวกนี้สามารถสั่งเพิ่มได้ครับ พวกเนื้อพวกซีฟู้ดสั่งเพิ่มนะครับนี่ครับ หมูปลา ปลาหมึกครับ แล้วก็พวกเนื้อพวกนี้ครับ สั่งเพิ่ม แต่ในส่วนของ พวกลูกชิ้นพวกผักพวกนี้นะครับ ก็สามารถรวมอยู่ในบุฟเฟ่298 ครับ เดี๋ยวไปถ่ายในส่วนของรายอาหารให้ดูเพิ่มครับ
ทาคาโอะแบรนด์หม้อไฟที่จะทำให้ได้สัมผัสประสบการณ์อาหารหม้อไฟสไตล์ญี่ปุ่น ร้านตั้งอยู่ภายในโรงแรมที่พักของเรา โฮเทลมิดทาวน์ริชาร์ดสันเกาสงโปอาย ราคาเพียงท่านละ 298 ไต้หวันดอลลาร์
เมื่อสักครู่ทานข้าวเสร็จนะครับ ว่าจะออกมาเดินครับ ข้ามถนนมายังไม่ทันข้ามฝั่งครับฝนตกอีกแล้วครับ นี่ครับ ตกหนักด้วยครับ สงสัยจะต้องเดินกลับไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เดินออกมาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ยืมร่มโรงแรมครับร่มใหญ่เลยครับ ก็เดี๋ยวมาเดินซูเปอร์ครับ ตรงใกล้ๆโรงแรมมีซูเปอร์ครับ ตรงใกล้ๆโรงแรมมีซูเปอร์นะครับก็เดี๋ยวเดินมาซื้ออะไรหน่อยครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยววันนี้ก็ทุลักทุเลพอสมควรครับเมื่อเช้านี่ฝนไม่ตกนะครับแต่พอ ช่วงบ่ายช่วงเย็นนี่ ตกแล้วเวลาตกนี่โหตกตกตกหยุดหยุดแต่ตกนี่ตกหนักเลยครับ วันนี้ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยว ลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือเปล่าครับ วันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ที่เกาสงครับ เดี๋ยวเดินไป ซื้อของแล้วก็กลับแล้วครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ เช้านี้นะครับเราก็เดินออกมาจากโรงแรมครับ เช้านี้นะครับเราก็เดินออกมาจากโรงแรมครับเลี้ยวขวามานิดเดียวครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ Love River ครับแม่น้ำแห่งความรักครับก็เป็นแม่น้ำใจกลางเมืองเกาสงเลยนะครับเป็นแม่น้ำสายสำคัญของเมืองเกาสงครับอยู่บริเวณนี้ครับสะพานด้านหน้าของเราตรงนี้ครับตรงนี้นั้นก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ Love River Heart ครับถ้าเพื่อนๆมาเช็คอินก็ ปักจุดนี้ได้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาอะไรทาน ใกล้ๆครับนะครับเดินข้ามไป ทางขวามือก็จะมีเป็นห้างนะครับแล้วก็จะมีเป็นตลาดครับเราจะไปหาอะไรทานกันที่ตลาดหลงหัวมาร์เก็ตครับเดี๋ยวเราไปกันครับ นี่ครับบริเวณ Love River Heart นะครับก็สามารถมาเดินเล่นริมแม่น้ำ Love River ครับหรือว่าจะปั่นจักรยานก็ได้ครับนี่ครับข้างหน้าเราก็มีจักรยานยูไบครับแล้วก็เขาจะมีทางนะครับทางก็สามารถปั่นได้รอบๆไปเรื่อยๆเลยครับ ขึ้นสะพานข้าม ถนนตรงนี้นะครับข้ามไปฝั่งนู้นได้ครับ ดูทางก็ยาวๆเลยครับดูในแมปก็สามารถน่าจะปั่นได้ยาวอยู่ครับนี่ครับ Love River Heart ครับริมแม่น้ำ Love River ครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง E Sky Mall นะครับก็อยู่ติดกับในส่วนของ Costco ครับแล้วก็วันนี้เราน่าจะได้อยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าฝนจะมาแล้วครับวันนี้ด้านหลังนี่มืดมาเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาทานกันหลงหัวมาร์เก็ตก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปทานกันครับที่หลงหัวมาร์เก็ตครับทานอาหารเช้าวันนี้ครับ เราก็เดินมาถึงแล้วนะครับหลงหัว Public Market ครับฝนตกพอดีเลยครับตรงนี้เป็นตลาดในร่มนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรทานกันครับ เราก็มาซื้อนะครับเป็นฟั่นถวนครับก็อยู่ในตลาดหลงหัวนะครับก็ใส่เนื้อผักดองครับ แล้วก็มีเป็นข้าวปั้นนะครับฟั่นถวนครับ
อย่าลืมใส่ไข่
นี่ นี่ครับเราก็มาซื้อเป็นกับข้าวตักนะครับแล้วก็เดี๋ยวสั่งเป็นข้าวผัดด้วยครับอันนี้ก็มีเป็นข้าวผัดร้อนๆครับข้างนอกนั้นฝนก็ตกตกหยุดๆนะครับแล้วก็หาอะไรทานในนี้ครับเมื่อสักครู่ก็ซื้อซาลาเปาซื้อฟั่นถวนครับแล้วก็มาซื้อร้านนี้ครับเมื่อกี้มีซื้อเป็นหมูแดงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทานที่ลงหัว Public Market ครับตลาดส่วนใหญ่ตรงนี้นั้นก็จะเปิดประมาณ 11 โมงนะครับตอนนี้ร้านก็เริ่มเปิดกันครับบางร้านก็เปิดแล้วบางร้านก็อยู่ระหว่างเตรียมของกันอยู่ครับ อ๋อนี่ก็ฟั่นถวนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาทานกันร้านแบบบ้านๆในตลาดนะครับนี่ครับก็เป็นข้าวผัดครับแล้วก็มีเป็นพวกกับข้าวครับเดี๋ยวลองชิมดูครับ ข้าวผัดอร่อย
หลงหัว Public Market ตลาดดั้งเดิมในเมืองเกาสงที่มากมายด้วยอาหาร มีร้านค้าให้เลือกมากมายหลายสไตล์ ราคาไม่แพง ตลาดสะอาด เดินทางสะดวก ร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะมีที่นั่งให้ทานบริเวณร้าน
นี่ครับตอนนี้ร้านก็เริ่มเปิดกันแล้วนะครับเมื่อสักครู่ร้านที่เราทานก็โอเคครับร้านนี้ร้านเฝอครับเฝอเวียดนาม ร้านก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ฝนข้างนอกก็เริ่มหยุดแล้วครับเมื่อสักครู่เราก็มีซื้อข้าวหมูแดงด้วยนะครับนี่ครับเจ้าขวามือครับเห็นแขวนเป็ดย่างหมูแดงเยอะเลยครับเราก็ซื้อข้าวหมูแดงกล่องหนึ่งครับ100ครับหรือว่าจริงๆจะซื้อแต่หมูแดงก็มีนะครับ อีเฟิลครับบอกอีเฟิลอยู่ที่210ครับนี่ครับเรา ซื้อเจ้านี้ไปครับ ก็วันที่ฝนตกก็สามารถมาเดินได้นะครับตลาดนี้เพราะว่าอยู่ในร่มครับ วันนี้ด้านนอกฝนตกเราก็ไปเที่ยวไม่ได้แล้วก็นะครับมาเดินตลาดแล้วก็เดี๋ยวไปเดินห้างกันครับเดี๋ยวเราไปกันครับที่ห้าง Easy Sky Mall ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้าง E Sky Mall แล้วนะครับนี่ครับชั้นล่างก็เป็นในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตครับแล้วก็ด้านนอกก็มี food court ด้วยนะครับ นี่ครับซูเปอร์มาร์เก็ตที่ E Sky Mall อยู่ชั้น B2 นะครับ food court ก็อยู่ด้านนอก B2 เหมือนกันครับเขามีของเยอะเลยครับในนี้แล้วก็ด้านบนก็เป็นห้างนะครับห้างคล้ายๆพวกพารากอนเอ็มควอเทียร์บ้านเราครับ ที่นี่มีขายอันนี้ด้วยครับของไถจงครับอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็นขนมเปี๊ยะนะครับอร่อยครับหอมเป็นแผ่นแป้งขนมเปี๊ยะขาวๆครับอันนี้เคยทานแล้วอร่อยครับกล่องหนึ่ง205นะครับมีทั้งหมด7ชิ้นครับถ้าเพื่อนๆมาก็ลองดูครับอันนี้อร่อยครับแนะนำเลยครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็มีป๊อปมาร์ทด้วยนะครับนี่ครับด้านบนก็จะเป็นในส่วนของห้างเป็นพวกแบรนด์นะครับห้างแบรนด์ อยู่ชั้นด้านบนครับก็เป็นห้างหรูเลยครับชั้นนี้นี่ชั้น3ครับแล้วก็ ด้านล่างอันนี้ชั้น2นะครับขึ้นไปเป็นชั้น3ส่วนใหญ่ก็เป็น แบรนด์เนมครับช็อปแบรนด์เนมเยอะครับนี่ครับ G 2000ครับ ด้านล่างนั้นก็เป็นซุปเปอร์นะครับ food court ที่เมื่อสักครู่เราไปครับนี่ครับชวาลอฟสกี้ก็มีครับเดี๋ยวเราก็เดินขึ้นมาดูด้านบนเดี๋ยวจะหาร้านเสื้อนะครับร้านเน็ตครับนี่ครับขึ้นมาก็เริ่มเป็นร้านเสื้อผ้าแล้วครับเดี๋ยวเราไปซื้อร้านเน็ตกันครับเน็ตนั้นก็ถ้าหากมาไต้หวันก็เป็นร้านที่แนะนำครับเสื้อผ้าโอเคครับคล้ายๆไปญี่ปุ่นก็ไปยูนิโคนะครับมาไต้หวันก็มาร้านเน็ตครับ เราขึ้นมาชั้น4นะครับนี่ครับก็มีร้านเน็ตครับแล้วก็มีร้านโพย่าบิวตี้ด้วยครับโพย่าบิวตี้นั้นก็มีพวกเครื่องสำอางอะไรถูกครับเนี่ยครับมาสก์หน้าพวกนี้ครับเครื่องสำอางถูกครับแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นร้านเน็ตนะครับก็มาไต้หวันห้ามพลาดเลยครับกับร้านนี้ครับต้องมาซื้อเสื้อผ้าโอ้โหจะนี้ช็อปใหญ่ด้วยนะครับ
e-Sky Mall ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าที่มากมายด้วยร้านค้า ทั้งช็อปแบรนด์ หรือจะเป็นร้านยอดนิยมอย่างร้านรองเท้า ABC Mart ร้านเสื้อผ้าเน็ต ร้านเครื่องสำอางโพยาบิวตี้ รวมไปถึงร้านอาหาร food court และซูเปอร์มาร์เก็ต
เราเดินมาไม่ไกลจากโรงแรมนะครับเรามาเจอวัดนี้ครับชื่อว่าวัด หนานเทียนกงนะครับก็อยู่ใกล้ๆในส่วนของโรงแรมมิดทาวน์ริชาร์ดสันเลยครับนี่ครับด้านซ้ายก็มีมาด้านในน่าจะมีเป็นเทพกวนอูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ภายในกันครับ ครับเวลาก้าวเข้าก็ให้ก้าวเท้าซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราขอพรไปพร้อมๆกันครับที่วัดหนานเทียนกงนี่ครับด้านในเป็นเทพกวนอูครับ ส่วนใหญ่วัดถ้าเห็น มีไม้อยู่ด้านนอกก็จะเป็นเทพกวนอูนะครับส่วนใหญ่ นี่ครับเดี๋ยวเราขอพร เทพกวนอูไปพร้อมๆกันครับที่วัดหนานเทียนกงครับที่ ใกล้ๆโรงแรมเลยนะครับที่เกาสงครับ มาต่อกันอีกหนึ่งวัดครับอยู่ริมแม่น้ำ Love River เลยนะครับนี่ครับที่วัดนี้ครับเดี๋ยวขึ้นชื่อวัดเอาไว้ให้ครับ พอวันนี้เราก็เดินเน้นใกล้ๆโรงแรมครับเพราะว่าไม่แน่ใจสภาพอากาศครับก็เลยหาที่ไหว้พระใกล้ๆโรงแรมครับเดี๋ยวเราเข้าไปภายในกันครับ
เกาสงซื่ออใจตี้เตออันกง อีกหนึ่งวัดในเมืองเกาสง อยู่ใกล้กับห้าง e-Sky Mall MRT โอใจตี้ รวมไปถึง Love River Heart ภายในประทับพระแม่แห่งสวรรค์เทพเจ้าหมาจู เดี๋ยวเราขอพรกันครับ
ในวันที่ฝนตกนะครับเราก็มาเดินอีกห้างครับเมื่อสักครู่เมื่อเช้าฝนตกเราก็เข้าห้างนะครับที่ e-Skyland ครับแล้วก็ ออกมาไหว้พระตอนนั้นฝนไม่ตกนะครับแล้วตอนนี้ฝนตกอีกแล้วครับก็เลยมากันอีกหนึ่งห้างครับอยู่ใกล้ๆเลยนะครับที่สถานีเกาสงอารีนาครับเดี๋ยวเรามาที่ห้างฮันชินช้อปปิ้งเกาสงอารีนาครับอยู่ด้านหน้าของเราแล้วครับนี่ครับซ้ายมือที่เป็นอาคารทรงกลมๆนี่ก็คือเกาสงอารีนานะครับส่วนห้างก็อยู่ติดกันเลยครับตึกที่เป็นกระจกด้านหน้าครับ ฝนนั้นก็ที่นี่ก็มาตกๆหยุดๆครับนี่ครับแต่บนท้องฟ้าก็ยังมีเมฆเยอะอยู่เลยครับ นี่ครับเกาสงอารีนานะครับด้านหน้าของเราเดี๋ยวเราไปเดินห้างกันครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินออกจากห้างฮันชินแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปรถไฟฟ้าครับ ที่ห้างนี้นั้นก็มีเหมือนทั่วไปครับก็มีเป็นช็อปแบรนด์นะครับแล้วก็มีพวกซุปเปอร์ครับมีในโซนของร้านอาหารครับก็ถ้าในวันที่ฝนตกก็สามารถมาเดินได้ครับที่ฮันชินอารีนาช้อปปิ้งพลาซ่าครับเดี๋ยวมื้อเย็นวันนี้ครับเดี๋ยวเราหาอะไรทานแถวโรงแรมนะครับนี่ครับดูวันนี้นี่โอ้โหครึ้มทั้งวันครับถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วฝนตกก็มีทางเดียวครับเดินห้างครับนี่ครับตกตกหยุดหยุดครับที่เกาสงครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในซานหมินปาร์คนะครับนี่ครับซานหมินปาร์คก็เดินมาจากโรงแรมไม่ไกลสักประมาณ500เมตรครับ แล้วก็ด้านหน้าของเราครับจีหลินเจิ้นเจียวนะครับก็เป็น ถนนตลาดกลางคืนครับเดี๋ยวเราจะมาเดินตลาดกลางคืนหาอะไรทานมื้อเย็นวันนี้ครับที่ จีหลินเจิ้นเจียวครับอยู่ด้านหน้าของเรานะครับติดกับสวนซานหมินปาร์คเลยครับนี่ครับด้านหน้าของเราก็มีร้านอู่ซื้อหลานนะครับร้านเหลืองๆครับร้านชานม นี่ครับวันนี้ก็ทั้งวันครับมืดอย่างนี้เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดทั้งวันครับ อากาศที่นี่ก็ประมาณนี้ครับถ้ามาในช่วงที่เป็น เข้าหน้าฝนก็แบบนี้เลยครับมืดทั้งวันแล้วก็ เดี๋ยวตกตกหยุดหยุดครับนี่ครับตอนนี้หยุดนะครับเดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะมาอีกครับ เดี๋ยวเราไปหาได้ทานกันที่นี่ครับจีหลินจือเจินเจิงเจียวนะครับไปกันครับ เราก็มาทานกันที่ร้านนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเข้าไปทานกันครับฝนนั้นตกพอดีเลยครับเดี๋ยวเข้ามาทานกันครับมาครับอันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่ครับคล้ายๆเส้นหมี่ราดหน้านะครับผัดแล้วก็กุ้งครับแล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้งนะครับจานนี้90ครับแล้วก็อันนี้เป็นไข่ครับไข่เจียวแล้วก็มีต้นหอมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผัดผักนะครับคล้ายๆพวกผักบุ้งครับผัดน้ำนะครับอันนี้จานนี้60ครับ แล้วก็จานนี้นะครับเป็นหมูผัดครับหมูผัดต้นหอมจานนี้120ครับ
จีลิน Street Night Market อีกหนึ่งตลาดกลางคืนถนนคนเดินในเมืองเกาสงอยู่ในย่านซานหมิน มื้อเย็นวันนี้เรามาทานกันที่ร้านว่างจีซื่อถังร้านอาหารในย่านจีหลิน Street Night Market ร้านอาหารบ้านๆอาหารอร่อยราคาไม่แพง
ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะครับที่ร้านอาหารเมื่อสักครู่ครับในถนนจีหลินเจิ้นเจียวนะครับนี่ครับทางด้านหลังของเราครับ ก็โดยรวมแล้วบริเวณถนนตรงนี้ก็เป็นอีกถนนหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับหากมาเกาสงครับก็มีร้านอาหารเยอะครับร้านอาหารส่วนใหญ่ก็เป็นร้านที่แบบเป็นบ้านนะครับเป็นร้านเก่าแก่ค่อนข้างเยอะครับดูจากคนขายนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวปิดคลิปกันที่บริเวณนี้ครับหน้าถนนจีหลินเจิ้นเจียวครับก็เพื่อนๆมาก็ลองดูนะครับ นะครับอันนี้เป็นไก่ป๊อปนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแพนเค้กครับแพนเค้กแล้วก็มีหมูนะครับด้านในไม่หมูก็ไก่ครับด้านใน
เช้านี้เราก็ทานอาหารเช้ากันที่ร้านกู่เว่ยซื่อซื่อซึ่งร้านนั้นอยู่ติดกับโรงแรม Hotel Midtown Richardson Kaohsiung Bo'ai ที่เราพักเลยนะครับเดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วก็เข้าไปเก็บของครับแล้วก็เดินทางกลับเมืองไทเปละครับ
ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม Hotel Midtown Richardson Kaohsiung Bo'ai แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงครับที่จั่วหยิง station กลับไปไทเปนะครับแต่ตอนนี้ฝนตกครับก็ยังไปไม่ได้นะครับสำหรับคลิปเกาสงครับเจาะลึกรวมที่เที่ยวที่กินที่พักเมืองเกาสงก็ประมาณนี้นะครับ2วันสุดท้ายนั้นอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกเลยพาไปเที่ยวไม่ได้เยอะครับแล้วก็เลยพาไปเดินห้างแทนครับว่าในวันที่ฝนตกนั้นพอจะเที่ยวพอจะเดินช้อปปิ้งที่ไหนได้บ้างครับสำหรับคลิปนี้นั้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการชมคลิปไทเปต่ออีกนิดนึงนะครับก็สามารถชมได้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปไทเปครับแล้วก็เก็บตกอีกนิดนึงครับอีกวันหนึ่งครับแล้วค่อยกลับกรุงเทพครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจชมคลิปรีวิวที่เที่ยวไทเปไถจงอาริซานนั้นก็สามารถชมได้ในช่อง BenYot เลยนะครับก็มีทำคลิปรีวิวไว้เรียบร้อยครับทั้งไทเปทั้งจีหลงครับจิวเฟิน ซือเฟินนะครับเย่หลิวไถจงอาริซานนั้นก็มีทำคลิปไว้หมดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ไต้หวันก็ประมาณนี้ครับคลิปเกาสงประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง BenYot ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ